สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวีดิทัศน์วิชาชีพของสำนักส่งเสริมและฝึกอบรม มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นะครับในครั้งนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปดูวิธีการทำคุกกี้อีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งเป็นที่นิยมของตามท้องตลาดนะครับคุกกี้ที่ว่านี้ก็คือการทำคุกกี้มะพร้าวนะครับวิทยากรที่เราจะเชิญมาในวันนี้นะครับท่านเป็นวิทยากรที่สอนในวิชาชีพของสำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมานาน นะครับโดยเฉพาะคุกกี้นะครับเราก็จะให้ท่านไปพบกับท่านวิทยากรท่านนี้ได้เลยนะครับท่านชื่ออาจารย์โชคชัยโรจนพันพัฒน์ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ครับในวันนี้อาจารย์ก็จะมาให้ความรู้ในเรื่องของการทำ
คุกกี้มะพร้าว
คุกกี้มะพร้าวนะฮะทำไมถึงต้องเป็นมะพร้าวล่ะครับอาจารย์
นะครับ ก็ก็เมืองเรามะพร้าวปลูกเยอะ
มะพร้าวปลูกเยอะ
นะครับ ก็เอามาแปรรูปเป็นคุกกี้นะครับแล้วมาคุกกี้มะพร้าวก็เป็น
ครับ
คุกกี้ประเภทหนึ่งชนิดหนึ่ง ซึ่งทำไม่ยาก
ครับ
นะครับ แต่ว่าขายง่าย
ครับ
กำไรงาม
ครับ
นะครับ
ลงทุนก็
ลงทุนก็ไม่มากนะครับ
ไม่มาก
แล้วก็เป็นรสชาติก็เป็นที่ถูก
ปากของคนไทย
ถูกปากถูกใจของคนไทยทั่วๆไปนะครับ
ครับ
แล้วมะพร้าวเมืองเราก็หาได้ไม่ยากราคาถูกนะครับ
ครับผม ทีนี้อยากให้อาจารย์มาบอกถึงส่วนผสมของการทำคุกกี้มะพร้าวนิดนึงว่ามีอะไรบ้าง
นะครับ ส่วนผสมหลักเลยนะ แป้งสาลีตาบัวแดง สามร้อย กรัมนะครับ นะครับ ผงฟู หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ ผงฟูยี่ห้ออะไรก็ได้นะ เนยสดแช่เย็นนะครับ เนยสดต้องแช่เย็นนิดนึง เพราะเนยสดถ้าไม่เย็นไม่แช่เย็นแล้วมันจะเหลว
เพราะฉะนั้นเราซื้อมาเนี่ยเราต้องใส่ตู้เย็นไว้
มันมามันอยู่ในตู้เย็นอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นมาถึงบ้านก็
ถึงบ้านแล้วก็เข้าตู้เย็นเหมือนเดิม
เข้าตู้เย็นเหมือนเดิมนี้ก่อนจะมาใช้
นะครับก่อนจะใช้เราก็ออกมาทิ้งข้างทิ้งไว้ข้างนอกให้มันคลายความเย็นนิดหนึ่ง
ครับ
ให้มันเหลว ให้มันอ่อนตัวนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็น้ำ
ส่วนผสมต่อไปแล้วครับ
น้ำตาลทรายนะครับสองร้อยสี่สิบ
น้ำตาลทราย
กรัมเกลือ
ครับ
สามส่วนสี่ ช้อนชานะครับ
เกลือนี่ต้องเป็นเกลือ
เกลือ เกลือแกงธรรมดานะครับเราเรียกเกลือแกงธรรมดา
แบบไหน เกลือแกงธรรมดา
โดยทั่วไปเราจะใช้เกลือประเภทนี้
ครับ
นะครับ เกลือแกงปกติธรรมดาผลึกใหญ่ๆ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีไข่ไก่นะครับ ไข่ไก่ขนาดกลางเบอร์สอง
ไข่ไก่ขนาดเบอร์สอง นะ
นะครับ ลูกหนึ่งหนัก ห้าสิบ กรัมไม่รวมเปลือก
ครับ
เป็นไข่แดง สิบเจ็ด กรัม
สิบเจ็ดกรัม
ไข่ขาว สามสิบสาม กรัมนะครับ
ครับ
เราใช้ฟองครึ่งนะครับ
ครับ
แล้วก็กลิ่นวานิลา
ตามร้านเคมีภัณฑ์
ร้านขายวัตถุดิบเบเกอรี่
ไม่ใช่ วัตถุดิบเบเกอรี่
ในซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายในปัจจุบัน
ครับ
นะครับ แล้วก็คุกกี้มะพร้าวใช่ไหม ปัจจุบันมันจะมีมะพร้าวอบ อบ
แบบสำเร็จรูป
สำเร็จรูปนะครับอบแห้งสำเร็จหอมมาก
นะ ครับ
ถ้าไม่มีขายก็ใช้มะพร้าวทึนทึกเอามาขูด
แล้วก็มา
เอามาอบแห้ง
คั่วอบแห้ง
อบหรือคั่ว
ถ้าเกิดไม่
ถ้าไม่มีเตา
ไม่มีเตาอบก็ใช้คั่วเอา
คั่ว
นะ
คั่วเอา
ครับ
นะครับเคยกินเมี่ยงคำไหม
ครับ
นั่นแหละมะพร้าวเหมือนกันเอามาขูด
ทำเหมือนกัน
เอามาขูดแล้วก็อบนะครับ
ครับ แต่ว่าสิ่งที่ที่เราใช้มะพร้าวอบแห้งแบบนี้จะดีกว่าตรงด้านไหนครับ
มันหอมมันหอมมันสะดวก
มันหอมสะดวก
ก็มามาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะ
ครับ ครับ
นะครับ
อันนี้
นี่มาดูวิธีทำเลยไหม
วิธีทำดีกว่านะครับ
ส่วนผสมก็ไม่มีมีไม่ ไม่ยุ่งยากนะครับ
ครับ
วิธีทำ นะครับ
ขั้นตอนแรกคือ
ขั้นตอนแรกตีเนยสดกับน้ำตาล
เนยสดนะครับ เนยสดที่เราใช้นะฮะทั้งหมดก็ประมาณ สองร้อย
สองร้อยสิบกรัม
สิบกรัม
นะครับเป็นเนยสดชนิดเค็มนะ
ครับ เวลาไปซื้อก็บอกคนขายด้วย
เขาจะมีเขียนอยู่เขาจะมีเขียนอยู่ข้างฉลากนะครับ
ครับ ครับ
เนยสดชนิดเค็มมันจะมีชนิดจืดกับชนิดเค็ม
ครับ หลังจากใส่เนยไปแล้ว
ตีเนย
ตีก่อน โดยใช้ความแรงปานกลาง
กับ ปานกลางตีเนยกับน้ำตาลนะ
ตอนนี้เราก็โรยน้ำตาลไปนะฮะ คือในระหว่างที่ตีเนี่ยเราเทน้ำตาลลงได้เลย
ครับเกลือเท่าไหร่นะเกลือ
เกลือที่เราใช้สองกรัม
สาม
นะครับ
นะครับระหว่างตีไปเราก็จะร่อนแป้งกับผงฟู
ร่อนแป้งอีกเช่นกันนะฮะ
แป้งต้องร่อนทุกครั้งเลยนะ
ครับ
ร่อนแป้งกับผงฟูนะครับผงฟูหนึ่งช้อนชาครึ่ง
ผงฟูที่เราใช้ นะฮะ หนึ่งช้อนชาครึ่ง นะครับ อีก อันนี้แป้งที่เราร่อน
แป้ง แป้งเนี่ยก่อนทำทุกครั้งเลยนะเราควรจะร่อนแป้งนะครับเนื่องจากว่าโมเลกุลแป้งมันมันผลึกมันเล็กนะครับพอทิ้งไว้นานๆเนี่ยมันจะดูดความชื้นเข้าไปแล้วมันจะรวมตัวกันเป็นเม็ดเห็นไหม
ครับ ครับ
เป็นเม็ดเนี่ยคือสาเหตุที่เราต้องร่อนแป้งทุกครั้งก่อนทำนะครับ
อาจารย์ตะแกรงที่เราร่อนเนี่ยมันมีไซส์มีเบอร์ไหม
มีมีมีมันมี
ที่เราใช้อยู่
มันมีเราใช้แบบผม เนี่ย รู้ละเอียดหน่อย
ครับ
นะครับผมจำไม่ได้มันเขาเขาเรียกเป็นไมครอนมั้ย
ครับ
นะครับ รูเล็กๆแต่รูใหญ่มันก็จะกองกองกองมากไม่ได้
เอาไว้สำหรับร่อน
นะครับอันนี้เราร่อนแป้งกับผงฟูนะครับ
เราก็เก็บไว้ รอ
แล้วก็ใส่เหมือนเดิมใส่มะพร้าวลงไปเลย
มะพร้าว มะพร้าวอบแห้งนะครับ
เออ ครับอบแห้ง ยังไม่ทันทำก็หอมแล้วนะเนี่ย
จะสังเกตว่าในระหว่างที่เรารอตีเนยอยู่นะฮะเราก็หาวิธีการอื่นคือทำขั้นตอนอื่นรอได้เลยนะครับ
เหมือนเดิมนะครับเวลาเราตีเนี่ยเราต้องหมั่นปาดอ่างนิดนึง
ครับ
เพราะว่า ตรงก้นอ่างนะครับมันจะตีไม่ค่อยถึง
ตีไม่ค่อยถึง
อืม
เราจะตีสัก สองสามครั้ง
ตีจนกระทั่งส่วนผสมมันฟูเขาเรียกว่าฟูขาว
ครับ
คือสังเกตง่ายๆคือเนยเนี่ยตีใส่ไปที่แรกมันจะออกสีเหลืองถูกไหมครับพอมันฟูขาวปุ๊บเนี่ยเนยมันจะออกเป็นสีขาว
ครับ ครับ
นะครับ ขบวนการตรงนี้เราเรียกว่า creaming
การคลีนนิ่ง
เขาเรียกว่า creaming ตี creaming การ
ครับ
creaming เนยหมายความว่าตีเนยกับน้ำตาล
ครับ
ลองนึกภาพตามผมนะ
ฮะ
เนยเป็นก้อนใช่ไหมครับ
ครับ
เนยมันเป็นไขมันถูกไหมครับ
ครับ
พอเราตีไปน้ำตาลมันเป็นเป็นผลึก
เป็นผลึก
เราตีไปปุ๊บน้ำตาลก็จะไปเกี่ยวเนยออกมา
ครับอ๋อที
พอเกี่ยวเนยออกมาอากาศมันจะเข้าไปแทน
ทีละน้อยทีละน้อย ฮะ
อากาศมันจะเข้าไปแทนที่
ครับ
อยู่ในเนย
ครับ
นะครับ พอตีไปเรื่อยๆ อากาศก็จะเข้าไปอยู่ในเนยเรื่อยๆ นะครับ เพราะอากาศเข้าไปอยู่ในเนยเรื่อยๆใช่ไหมครับ ผิวของเนยมันก็จะบางขึ้นบางขึ้นบางขึ้น มันก็เลยจะเป็นสีขาว
ครับ
นะครับ
ก็เกิดจากการเสียดสีการตีกันอยู่ทุกรอบ
ฮะเกิดเขาเรียกว่า cutting action
cutting action
ไอเนยเนี่ยมันเป็นไอน้ำตาลเป็นผลึกไปคัดเนยออกมาทีละส่วนอากาศก็เข้าไปแทนที่
ครับ
ตรงนี้ก็ถามว่าทำไมผมอธิบายตรงนี้เพราะตรงนี้มันสำคัญสำหรับคุกกี้
ครับ
ถ้าเราลองนึกภาพตามที่ผมบอกไปว่า ถ้าเราตีไปเรื่อยๆ อากาศเข้าไปอยู่ในเนยเยอะ
ครับ
คุกกี้ที่เราได้ตัวมันก็
มันก็จะพอง
มันพองเยอะมันก็จะแตกหักง่าย
อ๋อ
นึกออกไหม
ครับ
เพราะในตัวคุกกี้อากาศเยอะ
อากาศเข้าไปแทรกแซง
ฮะแตกง่ายกรอบร่วน
ครับ
นะครับ นี่วิธีดูเห็นไหมเห็นไหม
เริ่มขาว
เห็นไหม
ครับ
เห็นไหมครับเนี่ยขาวละ
นะ เราก็ แซะข้างนิดนึงนะฮะเพื่อให้มันไปตีส่วนผสมเข้าด้วยกัน
นะครับ มันมีอีก อ่ามีอีกนิดเดียวลืมบอกไปตะกี้น้ำตาลที่ใช้เนี่ยควรจะเป็นน้ำตาลผลึกเล็ก
ผลึกเล็ก
น้ำตาลปัจจุบันมันมีผลึกใหญ่นี่ผลึกใหญ่เวลามาตีน้ำตาลมันไม่ละลาย
ครับช้า
ไม่ละลายเวลากินแล้วมันก็
มันจะเจอเม็ดน้ำตาล
เป็นเป็นน้ำตาลนะครับบางบางท่านเอาไปปั่นบางท่านใช้น้ำตาลบด
ครับ
น้ำตาลบดมันมีปัญหาคือว่ามันจะเป็นผลึกเม็ดใหญ่
ครับ
นะครับ
เพราะฉะนั้นเราไปซื้อในท้องตลาดเราก็ต้องเลือกดูนิดนึงนะฮะว่า
น้ำตาลผลึกเล็ก
ผลึกเล็กผลึกใหญ่มันเป็นขนาดไหน
เขาเรียกว่าเขาเรียกว่า refined sugar
ครับ
refined นะครับเม็ดเล็กหน่อย ไม่ใช่น้ำตาลที่แบบใส่ก๋วยเตี๋ยวนะเม็ดใหญ่ๆไม่ใช่ เห็นไหมเนี่ยพอเริ่มขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่
จะใส่
ใส่กลิ่นวานิลลา กลิ่นวานิลาใส่ครึ่งฝาได้เลยนะประประมาณครึ่งฝา
วานิลาที่เราใช้ประมาณ สามส่วนสี่ช้อน
จ้าสามถึงสี่ช้อนชาก็ประมาณครึ่งฝานะครับ
ครึ่งฝา ครับ
เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ลงไปนะครับ
ไข่ที่เราใช้ก็ประมาณหนึ่งฟองครึ่ง
หนึ่งฟองครึ่งหรือเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับ
หรือ หรือเจ็ดสิบห้ากรัม นะไข่เราไม่ต้องมาตีนะฮะเราเจาะเป็นลูกๆนี่แหละ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลยนะครับ ครบหมดแล้วใช่ไหม นะครับพอส่วนผสมของไข่
เกลือ
ส่วนผสมของไข่ กับเนยเข้ากันเราก็อัดอ่างนิดนึง
ให้มันตีไข่ได้ทั่วถึง
ครับให้มันเข้ากันสังเกตดูวิธีทำน่าจะคล้ายๆกันเหมือนๆกันเลยคุกกี้ส่วนใหญ่หลักๆก็อยู่ตรงนี้
นะฮะ ครับ
นะครับพอส่วนผสมเข้ากันใช่ไหมครับเปลี่ยนเป็นความเร็วต่ำแล้วก็ใส่แป้ง
แป้งที่เราเตรียมไว้นะครับท่านผู้ชมนะฮะ
อันนี้มีแป้งนะมีผงฟูนะมีมีมะพร้าวอบแห้งอยู่แล้ว
มีมะพร้าวอบแห้ง เราก็ต้องใช้ความเร็วต่ำ
ต่ำ
นะมันจะได้ไม่ฟุ้งนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่เราจะเห็นว่ามันฟุ้งให้เห็นชัดก็คืออาจจะเป็นมะพร้าวอบแห้งนะอาจารย์นะ
แป้ง
กับแป้ง
นะครับ เสร็จแล้วเราก็มาคนด้วยมืออีกทีหนึ่งละกัน
จะทำให้ ส่วนผสมต่างๆทั่วถึงกันดีนะครับ
เอาถาดนะทาด้วยเนยขาวบางๆ นะครับทาบางๆอย่าทาเยอะนะทาเพื่อเวลาเวลาอบขนมจะได้ไม่ติดถาด นะครับ
อาจารย์หลังจากที่เราตีส่วนผสมเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องให้ทำขั้นตอนต่อไปยังไงครับอาจารย์
คือก็เอามือชุบน้ำนะแล้วก็ เอาส่วนผสมปั้นเป็นลูกกลมๆเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะครับ
ครับ
ใส่บนถาดทาเนยนะครับทาเนยขาวบางๆนะจะได้ไม่ติดถาดนะครับ
ครับ
เนี่ยพอเสร็จแล้วแล้วก็ใช้ส้อม ทำเป็นลวดลายนิดนึงนะครับ
นะอันนี้ดูนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเทคนิค นะฮะเล็กๆน้อยๆ
ใช้ส้อมจุ่มนะ มันจะได้
เพื่อให้มีลวดลาย
ครับผม
นะนะเราก็จะ ใช้ ที่ปลายส้อมนะครับ ให้สลับไขว้กันนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เห็น นะในภาพอาจจะ เห็นชัดเจนนะฮะเป็นตารางสี่เหลี่ยม ท่านผู้ชมดูแล้วมีข้อสงสัยนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับที่สำนักส่งเสริมและฝึกอบรมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับเราพร้อมที่จะให้คำแนะนำสำหรับท่านผู้ชม นะฮะที่ดู วิธีการทำของคุกกี้มะพร้าว
มีเปิดอบรมด้วยนะตัวนี้นะ
ครับ
โอเคไปอบได้เลยครับ
นะครับนี่ก็จะเห็นว่า เราเสร็จแล้วพร้อมที่จะเข้าเตาอบ
เตาอบ
นะครับ
นะครับหลังจากอบไปประมาณ สิบสองถึงสิบห้า นาทีนะครับ เราก็มาเปิดเตาดูนะครับ คุกกี้ที่ได้ก็จะเป็นสีเหลืองทองนะครับ คุกกี้ออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ ต้องแซะเลยนะ แซะให้มันเย็น ถ้าไม่แซะ อ่ามันมัน
จะติดที่ก้นถาด
เย็นแล้วมันจะติดที่ก้นถาด แล้วบางทีมันจะเป็นเหงื่อ
นี้ในขั้นต่อไปแล้วครับ
ขั้นต่อไปเราก็รอให้เย็นใช่ไหม
ก็มีการ
เสร็จแล้วก็แพ็คใส่ถุงหรือใส่ภาชนะใส่กล่อง
อาจจะเป็นกล่องพลาสติก
ครับ ตามที่เราจะออกแบบ
ครับแต่ไม่นิยมให้ใส่ถุงเหมือนกันใช่ไหมฮะมันจะแตกง่าย
นะครับ แต่เดิมเนี่ยใส่ถุงเพราะว่าราคามันถูก
อ๋อครับ
นะครับแต่นี้พอใส่ถุงเราเจอปัญหาว่ามันแตกหักง่าย แล้วก็ขายไม่ค่อยได้ราคา
ครับ ครับ
พอใส่ถุงพลาสติกนะ สังเกตดูว่าทิ้งไว้สักวันหรือสองวันถุงมันจะเป็นฝ้าๆ
อ๋อ
เพราะมันเลอะไขมันใช่ไหม
ครับ
มันจะเลอะฝ้าๆปุ๊บแล้วมันจะเหมือนของเก่า
ครับ
คนก็เลยไม่ค่อยซื้อ
ครับ
นะครับ การทำคุกกี้ก็เทคนิคก็เหมือนเดิมนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปตั้งแต่
อืม
ทีแรกคือใช้วัตถุดิบที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนยหรือเป็นแป้งนะครับ ก็ใช้ของใหม่
ครับ
นะครับ เนยที่ใช้ก็ควรจะเป็นเนยที่ออกมาจากตู้เย็นนะครับ
ครับ
คือเนยจะมีลักษณะค่อนข้างจะแข็งนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่จะช่วยให้ตีจับอากาศได้ดีขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับทางสำนักเสริมและฝึกอบรมต้องขอกราบขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมนะครับนำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ในการประกอบอาชีพนะครับ ก็เป็นโอกาสดีนะครับในโอกาสต่อไปเราจะเรียนเชิญอาจารย์มาให้ความรู้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ขอโอกาสลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ